พี่เจอหรือยัง
ท่อระบายน้ำ
โอเคพี่ดีระวัง
ตอนนี้เราอยู่ที่เกมบูนะทุก
ระวังพับห้อง
ใช่
คน
เดี๋ยววันนี้เราจะไปหาหลอดไฟให้ได้ครบเลยค่ะ
ใช่แล้วเราจะทำได้ไหมอ่ะ น้องนายเจอหลอดไฟแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาเลยพี่ดี เฮ้ยหลอดไฟที่สองแล้วรวดเร็วมากตึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนบูหรือเปล่า เฮ้ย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 แล้วมันมาเข้าไปหลบเข้าไปหลบ เฮ้ย เอ้ยนั่นจริงๆด้วยเอ้ยคนนั้นไม่กลัวเลยน้องนายหยุดก่อน เฮ้ย คนนั้นตุยไหมอ่ะเฮ้ยหลอดไฟสีเหลือง
ตุยครับ
ใจเย็นๆเจ้าปูยังไม่เดินมาเจ้าปูมองเห็นแล้วน้องนาย
พี่ขอได้ไหม
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ พี่ดีอยู่ไหนนี่เฮ้ยพี่ดีพอดี
นี่ สวัสดี
เราต้องค่อยๆไปนะพี่ดี
ระวังนะ ค่อยๆไปหลบกล่องไป โอ้
โอ้โหเราได้หลอดไฟ3หลอดแล้ว
ไม่กลัว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่ดีขึ้น zipline แล้วน้องนายตามไปเลย
จะต้องค่อยๆไป
ใช่แล้วเราต้องค่อยๆไป ขึ้น zipline
อย่ามา กรีนเจ้ากรีน
จะกรีนเหรอพี่ดี
หนูมีทั้งเจ้ากรีนเจ้าปูเลย
ตุยแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ย มันมีกี่ตัวนี่เจ้ากรีนเจ้าบูเนี่ย
หาไม่เจอเลย หลอดไฟอุ๊ย หนูเจอหลอดไฟ หนูมาตรงซิปไลน์แล้ว พี่หนูเจอหลอดไฟ พี่ดีได้ยัง
เจ้ากรีนน้องนายไม่เห็นเหรอ
ไม่
ตอนนี้พี่ดีกำลัง เดินไปกับพี่นายใช่ไหม
น้องนาย มันมีเจ้ากรีนอยู่นะ
ไหนอ่ะ
มันหายไปแล้ว
เจ้ากีมันไม่เห็นเราหรอกว่าอยู่ในกล่อง
ไม่เจ้ากรีนมันไม่มองไม่เห็นทุกอย่างแต่ว่ามัน
หรือว่ามันโดนลบออกจากเกม
ได้ยินเสียงเจ้ากรีนมันตาบอดน้องนาตรงนี้มีตรงนี้
ไปเลยไปเลยตามพี่ดีไปเลย เฮ้ยน้องนายหยิบเอาเลย
ตรงนี้ก็มี
เฮ้ยตรงนั้นก็มีใช่แล้ว
พี่ได้สองอันแล้วนะ
ให้พี่บ้างให้พี่บ้าง
หนูได้สองอันแล้ว
โอ้หยิบเลยน้องนายหยิบไม่ได้หรอ
หนูได้แล้ว
มันหยิบไม่ได้
หยิบได้แล้วไปเลยไปเลย
ไม่ พี่ดีอีกครับ
ไปยังไปยัง
ตามหนูมาทุกคน
เอาไปเก็บไหม ตามพี่ดีไปตามพี่ดีไป
ไปเก็บก่อน
ระวังตอนเอาไปเก็บก็อาจจะต้องระวังนะพี่นาย
หนูมีทางลัด
ตรงไหนอะ
ไปเก็บตามหนูมาสิตรงแม่น้ำอ่ะ
น้องนายถึงแล้ว
ตรงแม่น้ำแล้วก็เข้ามา
ไม่ตอนนี้มาเก็บหลอดไฟไม่ได้ไปเก็บไฟ เอามาเก็บแล้วตอนนี้มี
น้องนามาตรงแม่น้ำหรือยัง
กำลัง
พอมาปุ๊บจะเห็นทางทางหนึ่ง
เฮ้ยเจอสองเจอเยอะเลย
เฮ้ยระวังระวังกลองน้องนาย
เรียบร้อยได้10 เหรียญแล้วทุกคน
อ๋อ จะกินน้องนายหนีเลยหนีเข้าอุโมงค์นี้
ดู เฮ้ย
เจ้ากินอยู่แม่น้ำทุกคนพี่ดีออกจากแม่น้ำเลย
มันไม่ได้อยู่แม่น้ำ
มันมีแต่มันดีนะข้าวโพด
ไปเอาหลอดไฟไปเก็บก่อน นี่ไงถ้าเราหลบตรงนี้มันก็จะหาเราไม่เจอใช่ไหมมันเข้าไม่ได้
น้องนาย
น้องนายเอาหลอดไฟมาเก็บอยู่พี่ดี ตึ๊บเก็บเลยพี่นายโอ้
น้องนายเจ้าบัวอยู่ตรงสะพาน
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว เก็บหรือยังเมื่อกี้ที่เก็บยัง
เก็บแล้วครับ
เอ้ย
เหลืออีก5 อันไม่เหลืออีก6 อัน เหลืออีก6
เหลืออีก6 อัน
ทุกคนทุกคนทุกคน
ดีตื่นแล้วเหรอ
ยัง ตอนนี้อยู่บนชิงช้าสวรรค์
เมื่อกี้เห็นแวบๆเราไปหลบในนี้ดีไหม โอ้หลบหลบหลบเข้าไปในนั้นเลยเข้าไปในนี้ มันเข้าไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยค่อยๆไปนะ
เจอหลอดไฟ
เจ้าบัวอยู่ที่ safe zone อย่าไปนะ
safe zone ตรงไหนเนี่ย
ตรงที่ให้กุญแจนั่นแหละ
เฮ้ยน้องนายเจอหลอดไฟแล้วค่อยๆไปอยู่ในกล่องน้องนาย เจ้ากรีนอยู่แม่น้ำ ฮึบฮึบฮึบเฮ้ย
เจ้าบัวอยู่ใกล้หนู
เฮ้ยเจอหลอดไฟอีก3 อัน
มาแล้ว
เจอหลอดไฟอีกค่อยๆไปน้องนาย ความหวังอยู่ที่น้องนายแล้วนะทุกคน
ตอนนี้หนูยังไม่ได้ตายแบบนี้
หนูดีรักษาชีวิตตัวเองไว้ก่อนตอนนี้น้องนายกำลังเก็บหลอดไฟครบแล้ว อีกหนึ่งหลอดตึ๊บ
ถ้าน้องนายไม่ไหวให้หนูเองนะ
ค่อยๆไปน้องนายเอาไปเก็บทางไหน
เฮ้ยเจ้าบัว น้องนายอยู่ไหน
เฮ้ยเจ้ากรีนน้องนายมาทางนี้
อย่าไปตรงสะพานนะ
ไปเลยวิ่งเลย
แถวนั้นไม่ปลอดภัยน้องนาย
วิ่งด่วนวิ่งด่วน
พี่ที่บอกแถวนี้ไม่ปลอดภัย
เฮ้ย เข้า safe zone ตรงนี้ได้ไหมเข้าตรงนี้ได้ไหมพี่นาย เข้าได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้
นี้ดูที่หนูก่อน
โอ้หนูขี่ชิงช้าเลยเหรอ
อยู่บนหัวชิงช้าเลยแหละ
เฮ้ยทุกคนหรือว่าเพื่อนๆตายไปหมดแล้วเนี่ยทำไมหลอดไฟไม่กระดุกกระดิกเลยอะ
อาจจะใช่ครับ
เอาหลอดไฟไปเก็บอยู่ตรงไหนอะที่เก็บหลอดไฟ
พี่ดี
เฮ้ย
ไม่ปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัย เก็บแบบนี้ได้ไหมเก็บแบบอยู่ในกล่อง
ได้เก็บเรียบร้อย
เฮ้ยเหลืออีกตั้ง3 อันไม่มีใครช่วยเราหาเลยเหรอเนี่ย
เหลือพวกเราสองคน
ตุยไปหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยทุกคน
อ๋อพี่รู้อยู่ที่หนึ่ง
อยู่ตรงไหนพี่ดี
อ๋อตอนนั้นพี่เอาไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เราเหลือหลอดไฟอยู่3 หลอด เฮ้ยนั่นพี่ดีใช่ไหมน่ะ พี่ดี
คนที่เป็นกล่อง
หรือเราต้องขึ้น zipline ขึ้น zipline ตามพี่ดีไปเลยน้องนาย เราต้องลุยด้วยกัน อยู่ก็อยู่ด้วยกัน
เจ้าบูพี่บูมันอยู่ใกล้ๆเรา
ใส่กล่องสิใส่กล่องหลบกล่อง ปึ๊บ
เมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ไป
เฮ้ยเหมือนเห็นหลอดไฟหรือเปล่า
อุ้ยอุ้ย
อ๋อไม่ใช่ต้นไม้นึกว่าว้ายเจ้ากรีน เฮ้ยหลบหลบเงียบเงียบ
อย่าไปใกล้มัน
ไม่ตอนเราอยู่กับเจ้าปิงเรามันจะได้ยินเสียงอย่างเดียว
อ๋อเหรอ ได้ยินเสียงหมายถึงว่าเสียงเราเดินอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะเราเดินได้
เหลือเราสองคนน่ะเฮ้ยมองซิมองหลอดไฟอยู่ตรงไหนนี่ใช่หลอดไฟไหมเนี่ยข้างล่างเนี่ยใช่ปะ
ไม่ครับผิด
อ๋อเห็น
อุ้ยบูมันอยู่ตรง ไฟมันอยู่ตรงนี้
ไม่มี
หลอดไฟไม่อยู่ตรงนั้น
พี่ตามหนูมา
ใช่แล้วหลอดไฟจริงๆด้วย
พี่ดีไปตรงนั้นมันใบให้แล้ว
มันมีเจ้าบูอยู่นั่นหรือเปล่า เฮ้ยจริงๆด้วยหลอดไฟต้องเก็บแบบไว้เปิดกล่องอ่ะพี่นายเจ้ากรีนมันอยู่ตรงนั้น
แต่ในภาพที่เห็นน้องนายเปิดกล่อง
โอเค
น้องนายไม่พี่เก็บเลย
อยู่ตรงไหนอีกนี่หาอีกสิ
ข้างหลังพี่ดีไงนะ
จะเอ๋พี่ดีเจ้าบลูเจ้าบลู
เอ้าน้องใส่กล่องแล้วนึกว่าไม่ใส่
เราเหลืออีก2 หลอดนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเหมือนใครเดินมาอุ้ยตกใจหมดพี่ดี มาไม่ซุ้มไม่เสียง
เอาน้องนายพี่อันหนึ่ง
ตอนนี้เราได้กี่อันเหลืออีก1 อัน เฮ้ยยังไงพี่ดีให้พี่ดีบ้าง เอาไปปิดกล่องปิดกล่องเราจะผ่านแล้วพี่ดี
พี่ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเราจะผ่านแล้ว เราครบ3 หลอดแล้วใช่ไหมพี่นาย
ใช่ครับ
โอ้ยเจ้ากรีนหยุดไปทางไหนอะเดี๋ยวนะเฮ้ยเราต้องหลบ
วิ่งหนี
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็ว เฮ้ยจะรอดไหมเนี่ย
ถ้าเจอเจ้าบูอยู่ข้างหน้านะไม่สนุกเลยนะ
หลบกองหลบกองหลบกอง ดีต้องมาทางชิงช้านะดีมันมีเจ้ากรีนอยู่แถวแถวหลอดไฟที่เก็บหลอดไฟอ่ะ
หนูอยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรหนูมีทางนึง
เฮ้ยหลบกองหลบกองหลบกอง หลบกองหลบกอง เก็บเลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้ย ครั้งแรกโอ้
ผ่านแล้ว
เก่งมากเลยเหลือ2
ผ่านแล้ว
คน
โอ้ย แล้วหนูจะผ่านไหมเนี่ย
เอาพี่ดีไปช่วยกันเร็ว
เราต้องเจอกับ yellow
น้องนายไปหลบอะไรตรงนั้นน่ะเฮ้ยถังจะแล้ว
เสร็จแล้วคุณนั้น
ข้างบนข้างบนอีก อุ้ยข้างล่างอีกตรงนั้นอีกโอ้พี่ดีเยอะเลยพี่ดีมาช่วยหน่อย
ถัง
ถังนี่ไงถังดับเพลิง
มันหนูเก็บไม่ได้อ่ะ
เอาทำไมตรงนั้นอีก
น้องนายเก็บอ่ะ
มันมีตรงหญ้าอีกนะพี่ดีเดี๋ยวให้น้องนายเก็บไปก่อนอุ้ยตรงนั้นอีกพี่นาย
เอา ตรงไหนตรงนั้นตรงไหน ยังไม่ได้เก็บเลย
เฮ้ยหลบก่อนพี่ดีได้ยินเสียงได้ยินเสียงเอาพี่ดีมาเก็บ เอาเก็บหมดแล้วเอาไปกองไปแล้วหลบ เฮ้ยเหมือนไม่ได้ยินเราหรือเปล่ารีบเดินไปด้วยน้องนายเดินไปทางนู้น
น้องนายอยู่กับตัวอะไร
เฮ้ยตกใจหมดเลย อ้ายสีเหลืองมา เฮ้ย ดีๆทางนี้ไม่ปลอดภัยนะดี
ทางไหน
ดีต้องหลบไปก่อนหลบก่อนช่วงนี้
อุ้ย
น่ากลัวมาก
พี่ระวังนะ
เฮ้ยมันเดินมาอีกแล้วหรือเปล่าเจ้านก yellow สีเหลือง อ้ายเจ้ากรีน
ปิ่งก็มา
เราหลบในนี้ได้ไหม
ทำไมไม่แบ่ง
หรือว่าอย่างนี้มันไม่เห็นเรา
เลยอ่ะ
เออ หลบก่อนแล้วหลบอย่าเพิ่งออกไปจี้โอ้น้องนายเสี่ยงอันตรายมากเลยโอ้โอ้ไปไปไปน้องนายตึ๊บตึ๊บโอ้ย หลบหลบกองหลบกอง เฮ้ยน้องนายต้องเอาไปเก็บแล้วแหละ ทุกคนตอนนี้เราได้มา
มันเหลืออีกไหม
เยอะมาก
มันเหลืออีกไหมเนี่ย
เฮ้ย เหลืออีกกี่กล่องเหลืออีก5
ถึงห้า
เหลือถังอีก5พี่ดี
อุ้ย
ตัวอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่เราอยู่สองคนผ่านเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องขึ้น zipline ไปหาหรือเปล่าพี่นาย
ทีมลานนะเราไม่อยากไป
ใช่เปล่า เฮ้ยเจ้าเขียวเจ้าเขียวเจ้าเขียวอยู่นั่นน้องนายเจ้าเขียวอยู่นั่นนั่นไง น้องนายไม่เห็นมันเหรอเห็นหามันไวๆ
ไหนอะ ไหนอะ
นั่นไง เจ้ากรีนน้องนายได้ไปหาเจ้ากรีนทำไมมันเห็นน้องนายแล้ว น้องนายมันเห็นน้องนายแล้ว
ไม่ค่ะเจ้ากรีนตาบอด
น้องนายมันเห็นน้องนายแล้ว
มามีเจ้ากรีนตาบอด
อ้ายเจ้าบูเจ้าบู
เจ้ากรีนตาบอด
เราจะทำยังไงล่ะ
เฮ้ยมันตามมาแล้ว
มีแต่พวกเราที่ฉลาด
เฮ้ยเราจะหาเจอไหมเนี่ยโอ้แล้วเข้ามาในนี้แล้ว ที่ไหนเนี่ย ขึ้นบันไดขึ้นบันได ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ไปทางไหนต่อพี่นาย พี่ดีได้กี่หลอดแล้วเนี่ยอยู่ไหน
ตัวน้องนายแย่งไปหมดเลย
ตอนนี้เราหายังไม่เจอนะทุกคนว่ามันอยู่ตรงไหน
น้องนาย yellow ตาบอดหรือเปล่า
ไม่
มันต้องอยู่ในบ้านอะไรสักอย่างมันมีว่าดับเพลิงอุ้ยมันมีเห็นตรงนี้ใช่ไหมใช่หรือเปล่าตรงนี้
แล้ว yellow อุ้ยหอ
เข้าไปดูในนั้นอีกไหม
โทษที
มันอาจจะมีอีก หรือเปล่าอ้าวไม่เข้าไปดูในบ้านหลังไหนหรอ
เนี่ย
เฮ้ยใครมาใครมากอง ตรงนี้เราหาแล้วไง ยังไม่ได้หาหรอ อันนี้ที่หลบเหรอ เฮ้ย ระวังเปิดไปจ้าเอ๋
โอ๊ยตกใจ
ดีข้างในนั้นมีดีไปเอาเลยข้างในนั้นมี มันจะไปปล่อยน้องไอที่ไหนอะเอ้ยมันจะไปปล่อยหาน้องปูหรือเปล่าไอ้
พี่ได้กระโดดตาม
ดีในห้องนั้นมี
อย่ากระโดดกว่าจะพบสถานที่ที่ปลอดภัย
เอา นี่ตรงนี้ตรงนี้น้องนาย โอ้ ใส่กล่องเลยดีกว่าไหมน้องนายในห้องนั้นมีพี่ดี ปิดกล่องปิดกล่องก่อน
มียังไง มันอยู่
ดีเห็นหรือยังห้องนั้นน่ะ
ยากอ่ะ
ห้องที่น้องนายเข้าไปอ่ะ
ยังไม่ มันอยู่โซนไหนเนี่ย
ต้องค่อยๆไปนะทุกคน นี่น้องนายกลับมาเอาอีกแล้วไม่กลัวสิ่งใดเลย
ไม่กลัว
มันอยู่ฝั่งนั้น
นี่ไงมันอยู่ห้องนี้ไง มันมีอีกไหมห้องนี้
ไม่มี
เฮ้ยยังไงข้างนอก
อุ้ย นี่ดีกว่า
โดนละหนึ่ง
โอ้ยเหลือหนูคนเดียว
ไปสู้ไปเลยลุยไปเลยพี่นายเอาไปเก็บเลย โอ้พี่ดีก็ตุยแล้วนะทุกคนโอ้ตกใจตกใจอ้าย เอาเราอีกแล้วเอาเราไปอีกแล้วเจ้าตัว yellow เอาขึ้นไปสิ มันจะปล่อยเราตรงไหนพี่นาย
มันจะเอาไปกินครับ
น้องนายน้องนายอยู่ตรงชิงช้า
เลยแล้ว
เราต้องตุยแน่ๆเลยแล้วมันจะปล่อยเราตอนไหน
มันค้างอ่ะหนูก็เลยไม่เห็น
เราตุยแล้วนะทุกคนโอ้แบบนี้ก็สนุกมากเลยเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะคลิปนี้ไปแล้วนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย